เกี่ยมโก้ย หรือขนมถ้วยเค็ม ขนมพื้นบ้านของจังหวัดภูเก็ต เนื้อแป้งนุ่มหนึบ คล้ายขนมถ้วย กินกับกุ้งแห้งและน้ำจิ้มสามรส วันนี้มาลองทำกันค่ะ เริ่มจากตัวแป้ง ใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งมันสำปะหลัง แป้งเท้าใหญ่ม่อม และเกลือ คนให้เข้ากัน แล้วค่อยๆเติมน้ำเปล่า 50 กรัม นวดจนแป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อน ใช้เวลาประมาณ 10 นาที จากนั้นเติมน้ำเปล่าที่เหลือ คนให้เข้ากันดี เทน้ำเดือดลงแป้ง คนเร็วๆให้แป้งเนียนเข้ากัน เรียงถ้วยตะไลลงในลังถึง ยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดไฟแรง จับเวลา 5 นาที พอถ้วยตะไลร้อน เปิดฝาหม้อ คนส่วนผสมแป้ง แล้วตักเทใส่ลงในถ้วยให้เต็ม เช็ดน้ำที่อยู่บนฝาหม้อออกให้แห้ง ปิดฝานึ่งต่ออีกประมาณ 15 นาที จนแป้งสุกใส แล้วยกลงพักไว้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชให้ร้อน ใส่กุ้งแห้งลงทอดจนเหลืองกรอบ ส่วนน้ำจิ้มสามรส ใส่พริกชี้ฟ้าแห้ง กระเทียม น้ำมะขามเปียก น้ำส้มสายชู และน้ำเปล่า ปั่นให้ละเอียด แล้วเทใส่หม้อ เติมน้ำเปล่าที่เหลือ ล้างเศษพริกเทลงไปด้วย ใช้ไฟกลางพอเดือด ใส่น้ำตาลทรายและเกลือ คนให้ละลายเข้ากัน เคี่ยวพอข้น แล้วยกลงพักไว้ให้เย็น แคะขนมออกจากถ้วยตะไล โรยหน้าด้วยต้นหอมซอย กุ้งแห้งทอดกรอบ และหอมเจียว ก่อนกินราดด้วยน้ำจิ้มสามรส เกี่ยมโก้ยแป้งเนื้อนุ่มหนึบกินกับกุ้งแห้งทอด หอมเจียวกรอบๆเค็มๆ ตัดรสด้วยน้ำจิ้ม เหมาะจะกินเป็นของว่างยามบ่ายแบบภูเก็ตเลยล่ะค่ะ